ที่ 18. ลมวิหารภาวนาวงเล็กเมตตาใหญ่เอวอมีสตังเอกังสาม,มยังตัควาสาวดิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกัสสะอารามีตัดตะโคตัควาพิกุวมันเตสิพิคเวพิคโวติพระพันพระทันเตพระทันเตติเต พิคูปะควาโตปจัจจโซสุปะควาเอตัทโบจะเมตายะพิขเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาภูปิกตาญยยาณิกตาะวัตถุกตาะอนุทิตาะปริปิตายะสุสะมารัทธายะเอกาทาสานิสังสารติกังขา,า,ากาตามีากาทสะเอกาทาสะสุขังปุก สุปฏิสุขังปฏิพุชตินะป้าปะกังสุปินังปัสสะติมนุษสานังปโยโหติอมนุษสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอักขิวาสิวิสังวาสัตถังวากรรมติตุวตังผิดตังสมาธิยาสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสสิทธิติสามมุลโลกาลังกาโรติอรุต ภูตาลิงอป,ปะติวิชันโตพัมมโลกูปะโคโหติเมตายะวิคเวเมเจโตวิมุตติยาอาเสวีตายะพาวิตายะพาหูนิกตายะยานิกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปริติยะกิตายะสุสัมมาทัษยะอิเมเอกาทศาส,าสีนังสิสังสาปิติกังขาอัตถิอนุทิโสพาาัฒนาเมตตาเดโตมุติอัตถิ โอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติอถิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิอนุทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการีหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการรหิโอโนทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการีหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติ คาสหกาเรหิทิสาพาธนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิปัญจหากาเรหิโอนิโถพาธนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสัตตาอเวลาพยาปัญชานิคาสขีตนังปฏิหารันตุสเพปานาอเวลาพยาปัชานิคาสขีตนังปฏิหารันตุสเพปุตาเวลาพยาปัชานิคาสขีตนังปฏิหารันตุสเพปุคราเวลาพยาปัญชานิคาสขีตนังปฏิหารันตุ เพอัตภาวะปริยาปัญนาเวราพยาปัญชานิคัสเกีตนังปริหานันตุอิเมหิปัญจหากาลีหิโอติโนทิโสพาณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาลีหิโอทิโสพาณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพะอิทิยาอิทิโยอเวราพยาปัญานิคัสเกีตนังปริหานันตุสัพเพปุริสาเวราพยาปัญชานิคัสเกีตนังปริหานันตุ สเพอริยาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังปริหารันตุสภพอนาริยาเวลาพยาประชาชนคัสกีตนังปริหารันตุสัพเทวาอิอเรอเวราพยาประชาชนคัสกีตนังปริหารันตุสเพมนุษย์สาวเวลาพยาประชาชนคัสกีตนังปริหารันตุสเพวินิปาติกาเวลาพยาประชาชนคัสกีตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตะหาการเลหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัตหาการเลหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาอเวราอภยาปัญานิคาสสกิตันัิปะทะนันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวราอภยาปัญานิคาสสกิตันัิปะทะนันตุ สัพเพปุตตรายาทิสายยาสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนงปฏิหารันตุสัพเพทักขีนายาทิสายยาสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนงปฏิหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายะาสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกีตะหนงปฏิหารันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะาสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกีตะหนงปฏิหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะาสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนังปฏิหารันตุ สเพทักขีนายะอนุทิสายะสัตตาอเวราภยาปชานิคาสกีตนังปะิหะนันตุสัพเพเหตุที่มายะทิสายะสัตตาอเวราภยาปชานิคาสกีตนังปริหะนันตุสเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวราภยาปชานิคาสกีตนังปริหะนันตุสเพบุระทิมายะทิสายะปานาอเวราภยาปชานิคาสกีตนังปริหะนันตุสภ์พัชิมายะทิสายะปานาอเวราภยาปชานิคาสกีตนังปะิหะนันตุ สัพเพอุตรายะที่สายยะปานาอเวราปยาปจานิคัสกียตนังหปาลิหานันตุสัพเพทัตถินายะที่สายยะปานาอเวราปยาปจานิคัสกีจตังหปาลิหานันตุสัพเพปุระทิมายะอนุทิสายยะปานาอเวราปยาปจานิคัสกียตนังหปาลิหานันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายยะปานาอเวราปยาปจานิคัสกีจตังหปาลิหานันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายยะปานาอเวราปยาปจานิคัสกีจตังหปาลิหานันตุ สัพเพทักขีนายานุทิสายญาปานาอเวราพยาประชานิคาสกีตนักปัิหานันตุสัพเพเหติมายาทิสายญาปานาอเวราพยาประชานิคาสกีตนักปัิหานันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายญาปานาอเวราพยาประชานิคาสกีตนักปัิหานันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายญาปูตาอเวราพยาประชานิคาสกีตนักปัิหานันตุสัพเพปัชิมายาทิสายญาปูตาอเวราพยาประชานิคาสกีตนักปัิหานันตุ สัพเพอุตรายะทิสายยาพูตาอวิวลาพยาปัญญานิคารสกิตันังปริหารันตุสัพเพทักขีนายะทิสายยาพูตาอวิวลาพยาปัญญานิคารสกิตันังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายยาพูตาอวิวลาพยาปัญญานิคารสกิตันังปริหารันตุสัพเพปัชชิมายะอนุทิสายยาพูตาอวิวลาพยาปัญญานิคารสกิตันังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอวเวลาพยาปัชญานิคารสกีตันังปะริหารันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปัญญานิคาสกีตะนังปริหานันตุสัพเพเหติทิมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปัญญานิคาสกีตะนังปัญหานันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปัญญานิคาสกีตะนังปริหานันตุสัพเพบุญติมายะทิสายะภูคาลาอเวลาพยาปัญญานิคาสกีตะนังปริหานันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูคาลาอเวลาอพยาปัญญานิคัสกีตะนังปริหานันตุ สเพอุตตรายะที่สายะปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสกีตังปะริหารันตุสภพทักขีนายะที่สายะปุคลาอเวราพญาปัชชานิคาสกีตังปะริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุที่สายะปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสกีตังปะริหารันตุสเพปัชฉิมายะอนุที่สายอุยา ปุคาลาอเวราพญาประชานิคาสกีตนังปฏิหารนันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะปุคาลาอเวราพญาประชานิคาสกีตนังปฏิหารนันตุสัพเพหิติมายะทิสายะปุคาลาอเวราพญาประชานิคาสกีตนังปฏิหารนันตุสัพเพอุปปริมายะทิสายะปุคาลาอเวราพญาประชานิคาสกีตนังปฏิหารนันตุสัพเพผลัดทิมายะอนุทิสายะสัพเพผลัดทิมายะทิสายะ อัตภาวะปริยาปันาอเวราพยาปชานิคาสุพีอัตังปริหารันตุสเพปชิมาหยาทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาอเวราพยาปชานิคาสุพีอัตังปัญหารันตุสเพอุตารายาทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาอเวราพยาปชานิคาสุพีอัตังปริหารันตุสเพทักขินายาทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาอเวราพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูรัิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาภะเวลาะอภยาปัญชานิคาสเกียตะนังปริหานันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาอะวลาะอภยาปัญชานิคาสเกียตะนังปริหานันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปัญนาภะเวลาะอภยาปัญชานิคาสเกียตะนังปริหานันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ อัตภาวะปริยาปัญนาอเวระพยาปัญญานิคาสเกียตนางปริหานันตุสัพเพอุปาริมายะที่สายอัตภาวะปริยาปัญนาอเวระพยาปัญญานิคาสเกียตนางปริหานันตุสัพพาอุรัติมายะที่สายอิธิโยอเวระพยาปัญญานิคาสเกียตนางปริหานันตุสัพพาปชิมายะที่สายอิทธิโยอเวระพยาปัญญานิคาสเกีตนางปริหานันตุ สภาอุตตรายาทิสายะอิทธิยุอเวราพยาประชาอัพยาประชานิคาสุกีอัตนาังประหิหารนันตุสัภาพัทนายาทิสายะอิธิโยอเวราพยาปะชานิคาสุกีอตนาังประหิหานันตุ สภาคุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขิตันังปริญาลันตุสภาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขิตันังปริญาลันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขิตันังปริญาลันตุสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขิตันังปริญาลันตุสภาทักขีนายะอนุทิสายะอเวราพยาปชานิคาสุขิตันังปริญาลันตุสภาเหตุที่มายะที่สายยะอะ อิทธโยูอเวราพญาประชาสกิตะนังปริยานันตุสภาอุปาริมายะทิสายะอิทธโยอเวราพญาประชานนคัสกิตะนังปริยานันตุสเพปุรัตทิมายะทิสายะปุริสาอเวราพญาประชานนคัสกิตะนังปริหานันตุสเพปัชิมายะทิสายะปิ ปุริสาอเวราพยาประชานิคาสกิต yes. ันังปะริหาดันตุสัพเพอุตรายาทิสายยาปุริสาอเวราพยาประชานิคาสกิตันังปะริหาดันตุสัพเพัินายาทิสายยาปุร euh ิสาอเวราพยาประชานิคาสกิตันังปะริหาดันตุสัพเพโบราณทิมายาทิสายยาปุริสาอเวราพยาประชานิคาสกิตันังปะริหาดันตุ สัพเพปัชิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวระพยาปชานิคาสกิตตานังปะฏิหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวระพยาปชานิคาสกิตตานังปะฏิหารันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะปุริสาอเวระพยาปชานิคาสกิตตานังปะฏิหารันตุสัพเพเหตุที่มายะทิสายะปุริสาอเวระพยาปชานิคาสกิตตานังปะฏิหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวระพยาปชานิคาสกิตตานังปะฏิหารันตุ สัพเพบุรษทีมายะทิ่สายะอริยาเวราพยาปะชานิคาศกิตานังปริหาดันตุสภพปัชชีมายะทิ่สายะอริยาเวราพยาปะชานิคาศกิตานังปริหาดันตุสเพอุตรายะทิ่สายะอริยาเวราพยาปะชานิคาศกิตานังปริหาดันตุสเพทักขีนายะ ที่สายะอริยาอเวราพยาประชานิคาวสกิตันังปาริหะันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาประชานิคาวสกิตันังปาริหารันตุสัพเพปัชชิมายะอนุทิสายะอเวราพยาประชานิคาวสกิตันังปาริหารันตุสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะอริยะเวลาพยาประชานนิคาสกิตนังปัญหาลันตูสัพเพทักขีนายะอนุทิสายยะอาริยาเวลาพยาประชานิคาสกิตนังปัญหาลันตูสัพเพเหติมายะทิสายะอาริยะเวลาพยาประชานิคาสกิตนังปัญหาลันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยะเวลาพยาประชาอนนิคาสกิตนังปัญหาลันตูสัพเพวรติมายะ ทิสายะอนาติยาอเวราอัพยาประชานิคาสเกตังปะเทนันตุสภพปชิมายะที่สายะอนาติยาอเวราอัพยาประชานิคาสเกตังปะเทนันตุ สเพอุตรายะทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคารสกิตตนันต์ปัญหาดันตูสเพทักขีนายะทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคารสกิตตนันต์ปัญหาดันตูสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคารสกิตตนันต์ปัญหาดันตุสัพเพปัติมายะอนุทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคารสกิตตนันต์ปัญหาดันตูสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคารสกิตตนันต์ปัญหาดันตูสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาณดิยาอเวลาพยาปะชานิคาร กนังปริหารันตุสภ์อุตตรายะอนุทิสัยญาณาริยาเวลาพยาประชานิคารสกีกนังปัญหารันตุสภพทัศกินายะอนุทิสัยญาณาริยาเวลาพยาประชานิคารสกีกนังปัญหารันตุสภ์เหตุที่มายะทิสัยญาณาริยาอเวลาอัพยาประชานิคารสกีกนังปัญหารันตุ สัพเพอุปาลิมายะทิสายะอนาริยาอเวราพยาประชานิฆาสกิตตังปะทาลันตุสัพเพุระติมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชานิฆาสกิตตังปะทาลันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาประชานิฆาสกิตตังปะทาลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราพยาประชานิฆาสกิตตังปะทาลันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะเทวาอเวราพยาประชานิฆาสกิตตังปะทาลันตุ สัพเพบุรุษทิมายะอนุทิสายะธิวาอเวิราพญาปัานิคาสปิปันันต์ปัญญาลันตุสัพเพปัญญามายะอนุทิสายาธิวาอาวิราพญาปัานิคาสปีกันันต์ปัญญาลันตุ สเพอุตารายะทิสายญานุสาเทวาอเวราพยาปชาานิคาสกีตตังปัญหานันตุสภพทัีนายานุทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอนิคาสกีตังปัญหานันตุสภพเหตุที่มายาทิสายญเทวาอเวราพยาปชาอนิคาสกิตังปัญหานันตุสภพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวราพยาปชาอนิคาสกีอตตังปัิหานันตุสเพภุรทิมายาทิสัยญอนุสาอเวราอพยาปชาานิคาสกีอัตังปัญหารันตุ สภีปัจฉิมายะทิสายะอนุษสัอเวราพยาปชานิคาสิกิตะนังปัญหาหนตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุษสาอเวราพยาปชานิคาสิกิตะนังปัญหาหนตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุษสาอเวราพยาปชานิคาสิกิตะนังปัญหาหนตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวราพยาปชาอิคาสกิจตะนังปัญหาหนตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวลาพยาปชานิคาสกิจตะนังปัญหาหนตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมโุสาอเวลาอัพยาปัญชานิคารสกีตระงประหาศลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะมโุสาอเวลาพยาปัญชาอดินคาสุขีตระงประหาศลันตุสัพเพหติมายะทิสายะมโุสาอเวลาพยาปัญชาอดินคาสุขีอัตหนงประหาศลันตุสัพเพปุริสปูปลิมายะทิสายะมโนสาอเวลาพยาปัญชานิคารสกีตัตหนงประหาศลันตุ สัพเพปุรัติมายะที่สายะวินิปาติกาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนังปปริหะรันตุสัพเพปัชิมายะที่สายะวินิปาติกาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนังปปริหะรันตุสัพเพอุตารายะที่สายะวินิปาติกาอเวราพยาปชานิคาสกีตะนังปปริหะรันตุสัพเพทักขีนายะที่สายะวินิปาติกาอเวราอพยาปชานิคาสกีตะนังปปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะ อนุทิสายะวิริปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสกีตะนังรัญิหานันตุสภพปัชชิมายะอนุทิสายะวิริปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสกีตะนักริหานันตุสภพอุตรายะอนุทิสายะวิริปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสกีตะนังรัญิหานันตุสภพทักขีนายะอนุทิสายะวิริปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสกีตะนักริหานันตุ สพเเฮที่มายะท่สายะวิริปาติกาอเวราอพยาปชานิคาสกิณานังปัญานันตุสพเพอุปริมายะที่สายะวิริปาติกาอเวราพยาปชานิคาสกิณานังปัญหานันตุอีเมหิทัศสหการเลหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสพเสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอัปปีละนายะอุปขาตังวัชเชตวาอนุภาขาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานัง วัชเชตวาอปิยาเทเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิโนสุคิตโตโหตุมาทุกขิตตาติอเมหิอัตถะหากาเลหิสัพเพตตาเมตายาติเมตตาตาตังธรรมันเจตตะเจตยาติติเจโตสัพพยา ตาทะปริยุทาเนหิมุจจาติวิมุติเมตตาัจเจโตวิมุติจาติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาพรหมวิหาระภาวนามิติตาบทที่19บท เทวดาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาชจนิทุกขาพยาปัตตาชจนิพยาโสขปัตตาจนิจนโสกาโหนตุจัเพปิปานิโมเอตาวตาจะอามิหิสัมพตังคุณนิสัมพตังสัเพเทวานุโมทันตุสัพสัพปัตติยาสิทธิยาทานังทันทงันตุสัตทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาหุนตุขันตุเทวตาคาตา สัพเพุทธาภรพตตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรัันบรรทามิสพปโสสัพเพุทธาภรัตตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานัะตีเชนะรคกันบรรทามิสพปะโสสัพเพุทธาภรัตตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะติเชนะรักันบรรทามิสะปโสสัพเพุทธาภรัตตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตนัะตีเชนะรคันบรรทามิสพปโสสัพเพุทธาภรัตตาปัจีกานันจะยัง ยังพลังอนันตนันจะตีชนะละคขันบรรทามมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพรพปตตาปจีกานันจิยังพลังอนันตนันจะตีชนะละคขันบรรทามมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพรพปตตาปจีกานันจิยังพลังอนันตนันจะตีชนะละคขันบรรทามมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพรพปตตาปจีกานันจิยังพลังอนันตนันจะตีชนะละคขันบรรทามมิสัพปะโสสัพเพพุทธาพรพปตตาปจีกานันจิยังพลังอนันตนันจะตีชนะละคขันบรรทามมิสัพปะโส อวยนุภาพห่งสัจจักิฐานอนุภาพห่งความเพียรานี้ส่งเแห่งการบูชาพระตา้งไตด้วยการสวดสาธยายมนพระสุตรพระปริ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าข้าพของข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญถึงหลวงปู่มหาศิลาชิรจันโท ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถ้วยเทียบรมวดทาทั้งหลายโปรโดอนโมทนาในการสวดสาธยายนมนและธรรมาล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรโดอําโนอยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรีฐีเรียนยอดเสถียรเรียนวหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนันภาพแห่งพระปริตรงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน